พี่น้องสวัสดีพ่อออดสวัสดีค่ะ
เอาไว้หน่อยจ้า
เอาเอาเอาเสียงให้พ่อออดฟังสิเสียงเสียงอะไร พูดสิ
เสียงแหบจ้า
เสียงแหบ
โอ้น้องโหลดเทนน่ะ
เสียงแหบจ้าเพิ่นน่ะเกือบไปยังไอ้
เอาไหมอัน
บ่
เพิ่มไปไหนไปไหนลงไปซ้อมลงไปซ้อมทุกคนหัวหน้ากำลังประชุม
ไปเอาผ้าอีหลาไปเอาอันนี้ก่อน เอาเสียข้างใน ไปทำอะไรมาทำไมเสียงแหบคะลูก
หวัดมันลงคอค่ะ
บัตรลงคอค่ะเออ
ป้าออยเขาเปิดแอร์เย็น
นั่นล่ะ บัตรลงคอ
ป้าอยู่ในห้องไหมคะ
มัน อยู่ค่ะลูก
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ฝากให้น้องอาย นี่ไงหนู อยู่นี่ไงลูก
วันนี้ไปซ้อมก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเปิดเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมีออกฉากสอง
ไปประชุมค่ะ
อ๋อ ก็มันไม่อยากเห็นอ่ะ
ประชุมค่ะ
มันไม่อยากเห็นอ่ะ
ให้ป้าถ่ายก็ได้
โอเค
สองสี่สองสามหกแกหมด
แกะของขวัญแกะ แกะของฝากแล้วนะคะ ไอ้ไอ้อะไรเอ่ย
รู้สึกว่าจะมีของอะไร
มีอะไรบ้างลูก โอ้โห สีเขียวซะด้วย แกะเลยดู แกะดูเลย
ว้า
ว้าว
ว
โอเค รูดดูก็ได้ค่ะ
ขอบคุณป้าบีค่ะ
ขอบคุณใครลูก
ขอบคุณป้าบีค่ะ
ป้าวีค่ะ อันนั้นของใครคะ
ป้าบีค่ะ
ของป้าบี อันนี้ของใครคะ
นี่ของป้าบีเหมือนกันค่ะ
ของป้าบีทั้งสองอัน
อุ๊ยชุดนี้เหมือนจะสวย
ว้าว ชุดนี้ เฮ้ยอ่ะชุดสีเขียว
ว้าว
น่ารักเชียว ขอบคุณป้าบีนะคะ
คุณป้าบีนะคะ
อุ้ยเสียงเซ็กซี่มาก โอ้ย
ขอบคุณป้าบีนะคะ
อ่ะดีๆ ขอบคุณดีๆสิ
ขอบคุณป้าบีนะคะ
เสียงลูกคอยเหียพี่น้อง เซ็กซี่ เยอะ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 เยินเยินเยอะเยอะเยินเยินเยอะเยอะเยินเยินลองเยอะเยอะสิ
ไป เย็นเยอะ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 ก็เย็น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 
อุ้ยเซ็กซี่มาก อุ้ยอันนี้แขนยาว
สวย
สวยค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าบีค่ะขอบคุณ
โอ้ยสงสารลูกมากเลย เดี๋ยวหาหาอะไรให้อมนะคะ จะได้บรรเทาบัตรลงคอค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ใส่ลมตนผู้ดังตาม
อืม
ใส่ลมตนผู้ดังตามกำขาบ้านไอ้โนนัง เสียงเอินสั่งน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 
อีเสียงแหบ
เยอะ
เสียงแหบมากเลย บัดลงคอ ไปไหนบ้างเมื่อวานไปกินอะไรบ้างคะ
เมื่อวานไปกินซาบูค่ะ
อ๋อป้าอ้อยพาไปกินชาบู ว้า
อ่า
ว แล้วกินอะไรอีกคะ
หมูกระทะ
โอ้โอ้ยพุงออกแล้วค่ะ สงสัยจะหนักยี่สิบแปดแล้วตอนเนี้ย
น้ำหนักลดลงค่ะแบบนี้
ลดลงค่ะใช่ไหม
ลงโลนึงค่ะ
โอ้หนูไอไหมลูก
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่ไอค่ะ แต่ว่าเสียงมันหาย
อ๋อ แต่ว่ากลืนกลืนน้ำลายยากไหมคะ
มันเป็น ไม่ค่ะ
อ๋อ เป็นเสียงแหบ สงสัยแหบหวัดไอไอ
คืนยากอยู่ค่ะ คืนยากอยู่ค่ะ
เอ่อไอไอฝนนะสิ อืมมีโทรหาย่าแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวให้พี่แม็กไปรับ
ยากถึงไหนคะ
อ่าใกล้ถึงขอนแก่นแล้วค่ะลูกเอ้ยเอาใกล้ถึงอุดรแล้ว กิน hardcore ก่อน สดร้อนๆนะคะ มาม่าไข่เยิ้มของเขาล่ะ เออ เป็นไงคะ
โอเคค่ะ
โอเคสุดยอดกินให้อิ่มนะคะ เดี๋ยวมีไปลำก่อนนะจ๊ะ
จ้า
กินอิ่มแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ในนี้นะ โอเคค่ะ
ค่ะ